ดูความดกของน้องพี่น้อง <laughs> ดกบ่ ดกมาก เบิ่งแน่ โอ้ย ดกคัก ไหนเนาะหมากเพิ่นอยู่ไสนะ พุ้นหมากแอบๆ อยู่ หน่วยแอบๆ อยู่ อันนี้เพื่อนที่ทำงานให้มาตอนที่เขาเป็นเบบีอยู่ ตอนนี้คือแบบออกดอก โอ้ย สะออนเด้พี่น้อง บ่ทันหนาวดอก ทางนอกก็เริ่ม เห็นบ่ ทางนอกเริ่มหนาว ข้างนอกก็ได้แต่ดอกไม้ ตอนนี้ก็คือต้นพริกต้นนี้ก็คือ เพิ่งเอาเข้ามาในบ้านเมื่อคืนนี้ เพราะว่าเห็นอากาศข้างนอกบ่ไหว อากาศข้างนอก 4 องศาเมื่อคืน คือทำใจบ่ได้ที่จะให้น้องพริกไปอยู่ทางนอกเนาะจ้ะ ก็เลยเอาเข้าไว้ในเฮือน มาลุ้นกันสิรอดบ่รอด เพราะว่าอากาศในบ้านบ่ดี เดี๋ยวมื้ออื่นวันหยุดวันพุธ เอจะเอาน้องไปไว้ในบ้านกระจกเนาะ บ้านกระจกน่าจะปลอดภัยกว่าบ้าน เพราะในบ้านร้อน ตอนนี้ในบ้านเอตั้งไว้ 20 22 องศาเนาะ นี่ละ พามาชมต้นพริกกัน